สรุปผลการดำเนินงานของกศน.อำเภอท่าปลา ประจำเดือนมกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครูอาสาสมัครกศน.อำเภอท่าปลา ครูกศน.ตำบลทั้งเจ็ดตำบล และครูผู้สอนคนพิการพบกลุ่มนักศึกษาทั้งสามระดับ ในระดับประถมศึกษา ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น และระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ในภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ พื้นที่ที่รับผิดชอบ งานการศึกษาต่อเนื่อง การศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ เดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครูกศน.ตำบลทั้งเจ็ดตำบล จัดกิจกรรมโครงการหนึ่งอำเภอหนึ่งอาชีพ การทำผลิตภัณฑ์จากผ้า กิจกรรมโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน โครงการอาชีพช่าง หลักสูตรช่างพื้นฐาน หลักสูตรช่างไม้ ช่างซ่อมแอร์ ช่างฝ้าเพดาน ช่างทาสี และช่างกระจก กิจกรรมการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต วันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครูกศน.ตำบลทั้งเจ็ดตำบล จัดโครงการ การจัดการระบบอาหารเพื่อสร้างเครือข่ายสุขภาพดี และโครงการการจัดการขยะและการคัดแยกขยะ กิจกรรมการศึกษาเพื่อพัฒนาชุมชนและสังคม วันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กศน.อำเภอท่าปลา จัดโครงการฝึกอบรมเกษตรธรรมชาติ เอ็ม โอ เอ เพื่อให้ผู้ร่วมโครงการเรียนรู้การทำเกษตรธรรมชาติ และเพื่อให้ผู้ร่วมโครงการสามารถนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ การศึกษาตามอัธยาศัย ตลอดเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายณัฐเศรษฐ์ คำมาดอก บรรณารักษ์ห้องสมุดประจำอำเภอท่าปลา จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านออนไลน์ ผ่านเฟซบุ๊กและไลน์ กิจกรรมส่งเสริมการอ่านบ้านหนังสือชุมชน ณ หมู่สาม หมู่ห้า ตำบลนางพญา หมู่หก ตำบลหาดล้า และหมู่เจ็ด ตำบลจริม งานตามนโยบาย ตลอดเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นางสาวดรุณี กาบบัว ผู้อำนวยการกศน.อำเภอท่าปลา และบุคลากรกศน.อำเภอท่าปลา ร่วมกิจกรรมเคารพธงชาติ โครงการข้าราชการดีสีแผ่นดิน เทิดทูนชาติ ศาสนา และสถาบันพระมหากษัตริย์ ณ กศน.อำเภอท่าปลา ตำบลท่าปลา อำเภอท่าปลา จังหวัดอุตรดิตถ์ งานบุคลากร วันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายณัฐเศรษฐ์ คำมาดอก บรรณารักษ์ห้องสมุดประชาชนอำเภอท่าปลา เข้ารับการอบรมเชิงปฏิบัติการ วิทยากรแกนนำ ครูขอ ศูนย์ดิจิทัลชุมชน หลักสูตรการใช้งานโปรแกรมสำนักงาน เพื่อการสร้างโอกาสการมีงานทำ วันที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นางสาวดรุณี กาบัว ผู้อำนวยการกศน.อำเภอท่าปลา ร่วมโครงการศึกษาดูงานเกษตรธรรมชาติ เอ็ม โอ เอ ณ ศูนย์ฝึกและพัฒนาอาชีพราษฎรไทยบริเวณชายแดนจังหวัดอุตรดิตถ์ อำเภอตรอน จังหวัดอุตรดิตถ์